ถอดสูตรแล้วก็ไปกับรองอ๊อดชาแนล วันนี้ขอเชิญทุกท่านมาชมการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งพร้อมแดนเซอร์ ระดับมัธยมศึกษา ในงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ สามสิบ ณ บึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ด ขอเชิญรับชมรับฟังการแสดงของโรงเรียนมัธยมเทศบาลหก นครอุดรธานีได้แล้วครับ
เพราะขาดที่ไม้ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกา พักเง นอน ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้า ไป พี่คนมอนมินพลัดถิ่นมา ไกล ขอพึ่งชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจ สาริกา ค่ำคืนนี้พี่ไรที่สุขหัวนอน ขอเพียงพักผ่อนสักคืนเถิดนาแก้วตา เพียงอาศัยค้างสังสางพี่ก็จะลา สงสารสาริกา ที่มาครวญครำ คำบอน น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอสาริกาเวลานี้ไร รัง นอน ไม่ได้นอนเตียงขอชายคาเคียงบังอ่อน พอพรุ่งนี้เช้าแดดอ่อนๆพี่ก็จะจร จำลา ต้องพอพิน บอยบินด้วยใจอาวรณ์ ขาดที่พักผ่อนไปก่อนเธอสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกา พัก นอน น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอสาริกาเวลานี้ไร รัง นอน ไม่ได้นอนเตียงขอชายคาเคียงบังอ่อน พอพรุ่งนี้เช้าแดด อ่อนๆพี่ก็จะจร จำลา ต้องพอพิน บอยบินด้วยใจอาวรณ์ ขาดที่พักผ่อนไปก่อนเธอสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สา ริกา พัก นอน